Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten. We've arrived at the ninth circle of hell. Please gather your belongings.
Thanks for the ride, Stevie.
ขอบใจที่มาส่ง
Hug, kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death?
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
มา
Look here.
Using a stem.
เฮ้ย เก็บแล้วไม่ให้เลยเลย
Damn it!
โอ้โหวิ่งฝ่าไปเลยเลย
See a way.
โอ้ไม่น่าอ่าจะมีเอา สักอย่างนะใครมันห้าวจริงนะ
I've got a breaching charge.
มันจะรีบไปแจกกับข้าวที่ตลาด
Totally exposed out here.
Check out those warehouses on the right.
โอ้โหโอ้โห ลากเป็นฝูง
Eyes open, you got a hider. It's a cargo terminal. Looks for a way through.
ขยัน ซะด้วย
You had
ทำรอบอ่ะจ๊ะ
Hey, look at this.
ยิง ยิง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 โอ๊ย
Warehouse full of subway trains.
Loaded with Zeds. No vigilantes here.
เอาไม่ลงไม่ลง ลงมาแต่ตัวศีรษะไม่ต้อง ทางนี้อ๋อ นอกจากจะเป็นซอมบี้แล้วสายตายังไม่ดี
Stop shooting!
<laughs>
I found a package under the tracks.
More enclosed spaces. Love it.
ความเกลียด
Close. Too many blind spots. Death trap. We gotta get out. Everybody, check this out.
แจ๊ะแจ๊ะ
Gas bag gone. Watch for the cloud.
แน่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  ตายยัง
Where are you hiding, creeper?
Look at this.
ไอ้นี่เดินผ่านอย่างเดียวเลยโอ้โหมันโหดจังวะ
Using a
Here, we can climb up. Got it. Let's move, people.
วัดวัดวัด นั่นไงแล้ว
Stay there.
<laughs> รีบนี่ไงรีบบ้างรีบบ้างมันก็เลยต้องโดนก่อนโอ้โหแก๊งแก๊งนี้รีบไปเลยไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาไม่เอานะลงไปนอนนอนดีแล้ว
Over here. Look.
ลุกขึ้นมาแล้วมันจะเหนื่อยใจ Thank you. แวบสู้ไม่ได้แล้วระยะนี้
Reloading!
แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ
Who wants more?
แวบเอ๊ไป
Damn it. We're not getting past this fence.
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
All right, get your hands in gear. What do we got?
แหมรอแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ไอ้นี่หนาจัง
We could punch through with the train.
Got a defense kit here!
This is good.
ช่วยเก็บหน่อยเด้อ
We don't need momentum. We gotta back it up first.
I got us an auto turret. Somebody start up the train! Got some defenses.
ช้าแล้วต่อยก็พูเก็บเองกันนะ
ten thousand volts for our secrets.
รู้สึกมันจะมองเห็นชัดเจนเนี่ยนี่ไง
Heads up! Bull!
ชัดเจนไปแล้ว ไป
Big gun set.
น่าเงี้ยวเงี้ยวหลังเข้า
I'm at the train controls. Backing it up.
เฮ้มา
Shit! That's gonna bring in a swarm.
ปั๊บนี่ยิงจากวัน
Anybody else?
กันให้ด้วยนะจ๊ะอย่าให้มันมาสะกิดเข้มเลยดูเลยดูเลยตรงไหนเยอะๆยิงเข้าไป
Who wants more?
ยิงเข้าไปหมดยิงเข้าไปหมดเหลือหน่อย <laughs> หลอกคนหลอกมัน
Hazmat down.
อีกตัวโอเคหลอกตัวเองเนี่ยนั่นไงล่ะ
There is enough for everybody. Anybody else?
มีอะไรใส่หมดฮะจังหวะนี้ไป วิ่งเรียงตัว โอ้แก๊งนี้มัน ระเบิดภูเขาเผากระท่อมจริงเลย <laughs> ดู แข่งกันทำล่าสกอร์ซอมบี้อ่ะ นี่เขาให้เอาตัวรอด นี่แข่งกันทำสกอร์ว่า อ่ะอ่ะอ่ะแหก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  เอ้ย เปลือง อดอีกต่างหาก
The train's almost ready! Hold on!
ไก่แล้วอีกนิดนึง รอรถไฟก่อน
Who wants more?
อีกนิดนึงต้านทานมันไว้ ปีนเป็นภูเขาไว้นะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อยู่เฉยอยู่เฉย Thank you โอ้โหรถไฟหลับหรือยังอะ จะให้กดตอนไหนเออ กดเลยเพื่อน วับ สวยยังอ่าสวย เฮ้ยมายังไงวะนะ อื้อเลย
I'm going!
บ้าบอมาไงวะนะ มาไงวะนะมาไงวะนะ
Check this out.
โอ้โห โอ้โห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 
Some maintenance here in oh nine.
Death and sewage.
ไปเร็ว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 
Loading ammo! Who wants more?
Heads up! Infector!
โอ้โห
Hold us down.
Anybody want seconds?
เอาไปหมด แปะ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 ปิ้ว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  ปิ้ ว
I took down the infector. Let's go.
จึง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 
These tunnels empty to the river. We're close.
นี่เลยหยิบก่อนเลยสักพัก
Thanks, man. Spotted a creepy bastard.
ซ้ายซ้ายมาเลยทำไมมันบู๊ขนาดนี้โอ้โหเยอะเกิน โอ้โหหัวเพื่อนก็กลัวหัวซอมบี้ก็กลัว ไม่รู้จะยิงหัวไหนก่อนดี เอาเป็นว่าหมอหมอไปก็แล้วกันเนาะ
There was a cave in.
หมอหมอ
We can get out.
หมอหมอ
It's a museum in the park. Old monastery. Take a look at this.
อ่าเก็บ สี
Better hope they're locked in.
นี่นี่นี่ไอ้นี่ยืนตะลึงตลอดเลยนะเราอ่ะ อ่า
Check this out.
เก็บไปละจังหวะนี้เก็บละ อ๋อไม่ใช่แล้วบัคโก้เท่มากสไลด์เป็นสเก็ตบอร์ดไปเลยเพื่อน ไปกันเลยเพื่อน โอ้งานเท่
Everybody, check this out.
มาเอาเอาเอง
Good enough.
Let's go. They stopped.
เยี่ยม
Now.
นี่
Come on.
ตะลึงตะลึงซอมบี้ตะลึงว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมนุษย์มนุษย์ มนุษย์
That's right where the
นี่ไงยิง ยิงใครไม่ยิงยิงเพื่อนตัวเองเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วเพราะเพื่อนจะไม่เกิด ซอมบี้ก็จะไม่ให้เหลือสักตัวไม่เอาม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 า เพื่อสกอร์แล้วเราก็อืมเอาสิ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  แก๊งนี้มันเถื่อน
Capture them. We could use the backup.
ไม่มีเวลาเลย อ่ะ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  เออ
Oh, God.
เออ
Too late.
หลังเข้า เออเออ ไม่เอานะไม่เอา หนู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 
Reloading!
ขยันขยันเอาหัวมารองรับลูกกระสุน
Another way out.
ชอบใจมาก เหมือนจะโดนอะไร จังหวะนี้โดนแน่อ้าวนั่นไงแล้ว โอ้โหไม่ใช่แล้ว อ้าวแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว เอ้ย นี่ปิดเลยเดี๋ยว อะไรก็ไม่รู้นัวเหลือเกินวันนี้
She ain't getting up.
ลาก่อนเพื่อนเดี๋ยวเจอกันอีกร้อยหกสิบนาที
The winch tethered to the ship. Get it started.
<laughs> ทำไมมันนัวจังนะ
Code red has been detected
นัวเหมือนคนบ้า
All personnel to defensive positions. A code red has been detected. This is not a drill.
I'm good.
Code red. Code red. A code red has been detected en route to your position. All personnel to defense.
นาวละ
I'll take what I can get.
ถ้าไรเฟิลมาก็เข้ามือแล้วก็
Anybody want a defense kit?
เรียบร้อยยัง
Keep my hands down.
Ready?
Ready ไป ready ก็โกละ ตัวหลัก ตัวหลักตัวหลัก
The winch is working!
Browning ready to rock. Defense kit over here. They're here.
Anybody?
Hold them back.
We're so close!
Army radio.
มา
Hold them back!
Gonna call for help. Hello? We need help.
แวบหลบ คะแนนอยู่นี่เอง โชเชโชหลัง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 
Fire in the hole!
Eyes over here.
เออ สงครามล้างเผ่าพันธุ์ อะไรจ้าอะไรจ้า ยังกระดึบกระดึบอีก
Watch this!
แจกความสดใส หลังเข้าไหมหลังมาแล้ว เขียวอื้ออะไรเขียวอื้อ
Who wants more? Come to mama.
สี่สิบห้านัดเติมก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย
We gotta restart the winch.
เอา สะพาย สะพายจ้า ปืนซ่อนนี่สองอัน โอ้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  ดี
Welcome home.
นี่แหละ Thank you
High voltage. Who wants some?
ไปสามเมกอะ เอ้ากระเด้งออกจากกำแพงด้วย มัน เยี่ยมไปเลยเพื่อน
Loading ammo.
เขียวยังเขียวแล้ว
I'm signaling for artillery.
Anybody else?
อ่าอย่างนั้น อย่างนั้นกรึ้ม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 
The goddamn winch stopped!
อีกยา
Defender!
Vector down.
อืมให้ตายเถอะเพื่อน
Who wants more? Get some!
โล่งจัง ไม่ค่อยมีอะไรให้ยิง อ่ะมีของดี
Come to mama. Anybody want seconds?
อ้าวน้อยเหลือเกิน เออ
Boat's docked!
โก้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 ไปละไปเลยเพื่อนเยี่ยม
Everybody on the boat now!
Loading ammo!
Hold on! It's just pissing them off.
Like kicking an anthill.
North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there.
แป๊บนึงแป๊บนึง
Ain't gonna be nothing left here.
I'm never getting out of this boat.